ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทิดเอสมาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทิดเอสลงมาหาเก็บผักครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่ข้างหลังของทิดเอสนี่คือป่าผักเลยพี่น้อง ธรรมชาติครับ นี่คือเป็นป่าผักธรรมชาติ ผักมื้อนี้ครับ ทิดเอสจะมาเก็บผักกูดนะฮะ นี่ครับ ผักกูด เก็บเอายอดอ่อนๆมันครับ ไปลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าจะเอาไปผัดน้ำมันหอย หรือผัดใส่หมู หรือเฮ็ดได้หลายเมนูครับ มีคุณค่าทางโภชนาการหลายอย่างพะนะเขาว่า แต่มื้อนี้ทิดเอสสิพาพี่น้องมาหาเก็บยอดมันไปเฮ็ดกับข้าวกินครับพี่น้องครับ ไปกันพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาเก็บเอายอดแบบนี้ครับพี่น้อง ยอดอ่อนๆมันนี่ หักได้เลย นี่ครับ นี่จังซี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่ แบบนี้ นี่หักได้เลยครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าอ่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เด็ดได้เลยนี่ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ขึ้นยอดอ่อนๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ แบบนี้ จังซี่ก็กินได้แล้วครับพี่น้องครับ ถือว่ามีคุณค่าทางโภชนาการ หรือจะเอาอ่อน หรือจะเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆหอยโข่ง แบบนี้ครับ นี่ ตอนนี้ก็อ่อนดี ส่วนมากเขาจะเอาแบบหอยโข่งนี่แหละครับ อ่อน เก็บไปครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเขาว่า เดี๋ยวหากันครับพี่น้องครับ ย่างหากัน หม่องทางจันทบุรีนี่หลายครับ ผักกูดนี่ครับ หาเก็บผักกูด ไปครับ ทางจันทบุรีหลาย แต่แถวอีสานบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ผักกูดนี่หายากอยู่ซุมื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้ทิดเอสเก็บไปเฮ็ดกับข้าวหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง ไปผัดน้ำมันหอยแหน่ ไปลวกกินกับป่นแหน่ แล้วก็เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง แล้วแต่คนเฮามักดอกเนาะ แนวนี้เนาะ นี่ครับ เก็บไปติ นี่แหละครับ เบิ่งยอดมันขึ้น นี่ฮะ เฮาก็สามารถเก็บได้เลยครับ โอ้ สะออนเนาะ ทางเขาเจ้ามีเขาเจ้าก็บ่ค่อยเก็บกินเด้พี่น้อง เขาเจ้าบ่อึดบ่อยากจั่งผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะ ทางบ้านเฮาน่ะแฮ่งอึดแฮ่งอยาก เพราะว่า จังว่าล่ะเนาะ แต่ว่าอยู่ในตลาดอยู่จันทบุรีเขาเก็บไปขายกำหนึ่งกะ กำใหญ่ก็เด็กกำประมาณนี้แหละพี่น้อง กำละ 10 บาทพุ่นเด้ล่ะ เห็นว่าก็เลย ก็ถือว่ามีราคาอยู่ได้อยู่นี่ก็เลย แต่เขา คนเก็บกินเขาก็บ่ต้องซื้อเนาะ ผู้ใดบ่เก็บบ่ก็ซื้อกินเอา นี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า งาม งามอยู่ แต่ว่านี่อยู่หลังบ้านเองเด้อพี่น้องนะครับ นั่นก็เป็นห้องเช่าของทิดเอสอยู่ นี่ก็เป็นหลังบ้านเลยนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ มองนี่ นี่ นี่ ยอดกันจังซี่นี่ กินได้ เก็บได้เลยนี่ นี่ นี่ ครับพี่น้องครับ นี่ มันแน่ที่ละพี่น้องนี่ งามบ่ เป็นตาผัด เป็นตาเอาไปลวกกินกับป่นบ่ แซ่บเด้ คนมักก็มัก รสชาติเป็นจั่งใดติ รสชาติบ่ขมนะพี่น้องนะ รสชาติของผักกูดนี่ครับบ่ขม แล้วก็เขาเอิ้นหยังกะ ผัดน้ำมันหอยนี่ โอ้ย กรอบดี อย่าผัดโดนเขาว่า ทิดเอสเอาไปผัดทีนึง ผัดใส่หมูดอกว่า แต่ก็ถือว่าโอเคเด้อ แซ่บ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ทางนี้ก็มีแต่ป่า ทางนั้นก็ถนน คันหากินนี่ก็จั่งเพิ่นว่าล่ะ ผู้ใดหากินก็บ่อึดบ่อยากจั่งเพิ่นว่าล่ะ ผู้ใดบ่หาก็ซื้อกินเอา ก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่ความสะดวกสบายของไผมัน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นไอ้ผักกูดนี่เขาสิเอิ้นเฟิร์นครับ แต่เฟิร์นอิหยังบุ ฮู้แต่ว่าอันของมัน มันสิเป็นต้นเฟิร์นเขาว่า โอ้ คักๆ พี่น้อง ไปเก็บต่อพี่น้อง นี่ก็ได้แล้วเด้นี่ ได้กำหนึ่งแล้วเด้นี่ ไป ทางนี้ก็อยากเริ่มสิแก่แน่แล้วล่ะพี่น้องนี่ เพราะหน้าฝนมันเข้ามา หน้าฝนมันเริ่มแตกขึ้น เริ่มสิแก่แน่แล้ว เริ่มสิมีหลายใบแล้วนะฮะ เริ่มสิมีหลายใบแล้ว แล้วก็เฮาก็เก็บเอานี่ครับ ยอดมันจะกูดๆ จังซี่ละ เนี่ยเขาเอิ้นผักกูด เขาเอิ้นผักกูด ไปหาเก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ มันก็ยังมีให้เก็บอยู่ บางช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นี่ โอ้ ขึ้นหลายเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่คือใบอ่อนอยู่เด้ ใบอ่อนๆ ขึ้นมา นี่ก็ถือว่ามันหลายใบแล้วเนาะ มันก็เริ่มแก่ เฮาเก็บเอาแต่หมู่ที่แบบยอดกูดๆ ยอดคดๆ แบบนี้นะครับ นี่ละ นี่ครับ พอได้เก็บอยู่พี่น้องนี่ ก็ถือว่าพอได้เก็บ พอได้ไปเฮ็ดกับข้าวกิน หาไป อันนี้ก็มีแต่ข้างล่างนี่เป็นน้ำเลยพี่น้อง บวบบับบวบบับอยู่ ส่วนมากมีปลาไหลตัวพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่ก็เห็นพวกเขาเจ้ามาดักปลาไหลอยู่เด้ ใส่เบ็ดเอานะ แต่ว่าทิดเอสบ่ทันได้ใส่จักเทื่อ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ กัน สิมาลองหาเบิ่งอยู่ปลาไหลนี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่เห็นพี่น้อง เห็นบ่ครับ พอมีเก็บอยู่จังซี่ นี่ครับ พอมีเก็บอยู่ นี่แหละครับ เอาไว้ทำไปลวกกิน ลวกกินกับป่นกับแจ่วกับน้ำพริก หรือสิเอาไปผัดใส่น้ำมันหอย ผัดใส่หมู โอ้ สุดยอด โอ้ นะครับพี่น้องครับ เก็บไป หลายอย่าง หลายแนว กับข้าวกับน้ำ กับน้ำซ้ำปลา ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไหนล่ะ เบิดไปนอ ทางนี้นอ คือเป็นห่างๆ ล่ะนอ อยู่เลิกๆ ทางพุ้นน่ะ ทิดเอสเข้าบ่ได้พี่น้อง หาทางเข้าบ่พ้อ มันเป็นคูน้ำอะพี่น้อง โอ้ ตกน้ำ นี่ครับ ก็ถือว่าได้อะครับพี่น้องครับ ได้กินอยู่ ได้เก็บอยู่พี่น้อง เอาละครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อย ได้อยู่ประมาณกำกว่าๆ อยู่ พอได้ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วอยู่พี่น้อง <laughs> หรือเอาไปผัด ผัดใส่หมู ผัดน้ำมันหอย ก็แซ่บแล้วพี่น้องครับ นี่คือผักกูดครับพี่น้อง นี่ฮะ พอได้เก็บกินอยู่ครับพี่น้องครับ บ่มีกับข้าวก็พอได้ลงมาหาเก็บไปกินอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ สะออนคักครับ ผักกูดครับนี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ ทิดเอส Channel ขอบคุณครับ บ๊ายบาย